โนดนำทรัพย์ชนกับดุกด้างขุนพลอันดามัน กับกาทูทั้งเวียนทั้งกูนะครับกูนี้กับที่ว่าเป็นวัวประวัติศาสตร์อีกกูหนึ่งของ สนามบานยี่ในอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงครับ ชนกันสามล้านบาทนะครับชนกันสามล้านบาท แดงที่เราเห็นไกลๆโน้นกับคือโนดนำทรัพย์หรือ คุณโทกับคุณโท นี่ครับคือใบปลิวกับใบปลิวชนกันจ้องเบิ้นเบิ้นเอากันสามล้านกับกูนี้ไม่ธรรมดากับโนดนำทรัพย์กับดุกด้างกับ กับดุกด้างอันดามันนี่คือเอกสารหลักฐานนะครับที่ใบปลิวนะครับมีตัวตัดที่ให้ด้วยนะครับควายได้ ชนะนะครับ สัปดาห์นี้วัวเข้าตู้ทั้งเวียนเป็นทีเรียบร้อยแล้วครับ ครับตัวดำนี้ครับตัวดำนี้คือดุกด้างขุนพลอันดามันก้องนายปิงบานถุงครึ่งนั่งครับ ดุกด้างขุนพลอันดามันกับก้องนายปิงบานถุงครึ่งนั่ง ครับสีน้ำตาลแดงกับโนดนำทรัพย์หรือว่าคุณโถของนายจารุนบานไส้ล่วงครับ กับเราไม่เรียกไอ้โถนะครับเนื่องจากว่าชนวัวเอินลานครับต้องดี เราเรียกว่าคุณโถ ไม่ใช่คุณทั้งนะครับ กับกามีรักแฟนวัวเต็มสนามเดียวครับ ที่ลงไปนี้คือประเภทญาติวัวไปแล้วครับพี่น้องวัวไป ครับก็ไปแลกกันในถึงครับ กับควายดำกับควายดำ ดำกับแดงครับ ครับก็นี่คือโนดกับโนดนำทรัพย์หรือว่าคุณโต้ของคุณจารุนบันไส้ล่วง ตัวดำกับนี่กับมิตรรักแว่นวัวนะครับตลาดรุ่นตลาดวัวชั้นตีหนึ่งนะครับ มากมายเยอะแยะตาแปรจังโอ้ลุยเดียวครับ คนขับขังครับนาทีละเต้เริ่มแล้วครับ เหินสามลานจะไปทางไหนนะครับสามลานเต็มนะครับไม่ใจปอกแป๊กครับไม่ใจย่อแยะ กับควายแดงกับปลายยอด รูปร่างน่าจะได้เปรียบสิบเก้าสิบแปดทีเดียวแต่ปลายยอดมันดอนครับนี่ นี่นี่ นี่ปลายยอดปลายยอด ขีบและบิด ขีบและบิดน่ากลัวทีเดียวลูกนี้กดนี่ตันคุณโต๊ะไม่ปล่อยนาทีต้องนาทีเฮินทีเดียวครับ ควายดุกดังกับดุกดังเพชรอันดามันดุกดังคุณพลอันดามันว่าเพื่อตัวดำครับ นี่ และเมื่อว่าตำภาษาจะไปจะไปแต่มันก็ยังอยู่กับควายดำ ค่อนข้างจะดุดัน นี่ ใจปลายยอด ใจปลายยอดขีบไปเรื่อยขีบและบิด นี่ตักไปตีคนเขา ชนิดที่ว่าไม่มีโอกาสได้กินข้างแต้มทุกข้างอีกต่างหากนี่ ถือว่าเป็นศึกนักกล้องดุกดังคุณพลอันดามันตัวดำนะครับจากถุงครึ่งนั่งครับ จะเป็นวัวในจังหวัดพัทลุงด้วยกันนะครับ การที่นำวัวมาชนได้กันถึงสามล้านนี่ครับไม่ใช่ธรรมดา นี่แทงยิ้วแทงรถออกถึงจุดที่ห้าสิบสี่สำหรับคู่นี้วายจุดที่ห้าสิบห้าครับแน่นอนเลยครับนี่ แหล่แทงยิ้วแทงโอ๊ตได้ครับจุดที่ห้าสิบห้าสำหรับท่านคุณโตครับ ชนแต่ละครั้งดังทุกทีคนขับสนามกับวิกแตกครับ ลืมไปเลยว่าน้ำท่วมปัตตาลุงน้ำท่วมมัดได้ ครับหลังจากน้ำท่วมวันเดียวนะครับคู่นี้ชนกันครับ ครับท่านคุณโต อย่างขย้ำขยี้อย่างขยื่นไปเลยครับ ดุกด้างขุนพลอันดามันตัดสินใจแบบหรือ ตัดสินใจแบบไหน นี่ ขี่ไปเรื่อย ครับก็เหน็ดเหนื่อยกันไปหลายนาทีพลาดแล้ว นี่เสียงวีดไหวกับวีดไหวกองเชียร์ไหวท่านคุณโตนี่หมางนะครับ โนดนำชับหรือคุณโตนายจรุนบานไส้ล่วง ตัวที่น้ำตาลแดงครับ ดุกด้างหยุดคิดนิดหนึ่งว่าแกปัญหาชีวิตมันหรือเพราะว่านี่ นี่มันก็พยายามจะสู้นะครับพยายามจะสู้และพยายามจะดิดตัวออกเพื่อจะทำมันนี่ แต่ว่าท่านคุณโตไม่ปล่อยนาทีต้อง ท่านคุณโต นี่นี่นี่ต้องเรียกเอาใจยึดหัวเป็นล้านหัวเป็นล้านอ่าได้ไม่อยากนี่นี่ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าอย่าแต่งตายนะก็ลองนี่ ครับกองเชียร์อะไรกองเชียร์กองเชียร์นี่ก็ดีใจควายดีใจต้องควายนาแน่นอนนี่ มันโรงโพนกับเจ้าเจ้ากรีดกัดดีนะครับท่านคุณโตนี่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  กรีดกัดวุดวัดโวยวายนี่ก็ตักตีกัน ถ้าเป็นดีวีดีนะครับถ้าเป็นดีวีดีนี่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 ไม่ใช่เขามีเรื่องกันนะ เขาจะพยายามกับเขาจะพยายามข้อกันข้ออะไรนี่นี่ท่าน ท่านคุณ ท่านคุณนายยิ่งท่านคุณนายยิ่งครับ มาที่น้องนี่ดิ ใครจะได้ไม่ยุ่ง ครับนี่ต้องเป็นลมเสื้อนี่เสื้อกูบารามีนะครับใส่ทุกที่นะทุกที่เลยก็จะต้องเป็นลม ต่อหน้าท่านคุณยิ่งทุกที่ นี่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 หยุดก่อนตัวหยุดก่อน ข้าวไปไหม กับดุกดังกันคุณพลอันดามันว่าว่างว่างว่างฐานโต๊ะเพลอ ว่างจะแต่งพุงให้ปริ้นไปเลย เลยว่าท่านคุณโตยืนว่างตัวอยู่แล้ว ไม่ปล่อยนาทีอื่นไม่ปล่อยนาทีทองให้เปิดมาติ้นปงได้ไอ้ ตั้งหน้าตั้งตานี่เจียนายแม่เจีย ต้องคนนายพอ ขั้นเลยลูกขั้นทุกครู่ ไม่ใช่นกลงว่าจุดเอาไหม ดุกด่างตัวดำนะครับนี่โดนยำแย่เยอะแยะแต่มันพยายามที่จะสู้ไหม นี่ไม่แน่จริงใจไม่มาจริงเขาคงจะไม่เลี้ยงไว้จนเป็นล้านเหมือนกันกับตัวดำนี่ครับ ช่องไว้จนกันสามล้านนะครับ ไม่ธรรมดาครับ ให้ถ้าเป็นแต่งยิ้วแต่งโอดจุดห้าทิศ ห้าสิบห้าเลยแต่ก็มาสิบห้าเลย ความมันความร้อนที่สัมผัสได้นะครับวัวแต่งยิ้วแต่งหด นี่ครับออกทีวีแต่ได้แล้วไปแล้วครับนี่นี่ ครับได้มาเดียวครั้งที่สองครับท่านคุณโตได้มาเดียว ท่านโตท่านโตนี่เข้ามาไม่ค่อยทำนี่ใจจังหูครับ นี่ถ้าไปอีกครั้งเดียวก็คงจะพอนองวิทยาวเลยครับ นี่ผิดแต่กติกากับตัวไม่ใช่ผิดกติกาแต่กติกาถ้าดีดตัวอีกครั้งเดียวนะครับ ดีดตัวอีกครั้งเดียว ถือว่าแพ้พ้นเลย ครับ การดุกดังคุณพลอันดามันก็คิดสักนิด จะยืดท้อหรือว่าจะเดินทางไปละจ้าครั้งที่สามเป่านกหวีดยาวเลยครับ ครับเป่านกหวีดยาวแล้ว ครับก็แพ้ไปเลยนะครับ ครับก็ชัดเจนแน่นอนเลยครับตอนนี้ครับ โนดนำทรัพย์หรือว่าท่านคุณโตนี้ครับของนายจรูนมันไส้ล่วงกับชนะเบ็ดเด็ดขาดนี่ครับ ลูกพี่สาวแกในว่าเจ้านายมาจับแล้วกับคนที่ใส่เสื้อล่อล่อ เสื้อนี้ถือว่าเป็นเคล็ดนะครับได้เสื้อนี้ต้องหนากับนายแม่มาเลย ว่าจะได้ปีอยู่เฉยๆนี่นี่นี่ดินก่อนดินเอาเรือก็ใจก่อน ก็รอทักที่นี่ไก่กอดกระดากันกูชกบล็อกวันนี้แล้วมึงชกบล็อกกันนี่ <laughs> ครับมามามาลุกไปลุกอย่าดื้อลุก ครั้งต่อไปยังมีเลยเรา ลูกช่วยกันแล้วพอมากันไล่คนลูก กับท่านคุณโตกับท่านคุณโตป่านนี้ก็ กับวันว่าดีใจเลยครับว่าดีใจดีใจ ครับก็เวลาที่จนดังมัดก็นี่ก็หกนาทีที่สิบเจ็ดวินะครับหกนาทีที่สิบเจ็ดวิ ครับนี้ครับสามล้านนะครับสามล้านกว่าบาทครับสามล้านสองหมื่น ก็ของจริงนะครับในตุ้งดาดนั้นก็ของจริงในที่ตั้งนู้นเป็นตั้งตั้งของจริงครับ ครับนี้นะครับจุดแต่งหิ้วแต่งรถจุดที่ ห้าสิบห้าเลยครับอยู่ในจุดห้าสิบห้า ครับนี่ นายวัวครับนายวัว ใส่เสื้อจุดล้อนะครับ
กับชนะแล้วครับ
ครับก็ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่งตัวล่อล่อใต้รูกับใต้รูปโจหน้ากล้องก่อน ครับก็ นี่ครับกลับแล้วครับกลับแล้วครับ ท่านคุณโตกับท่านคุณโตกลับแล้ว
พร้อมด้วยทีวีที่ยี่สิบแปด
ครับก็หมดแค่นี้แล้วครับคู่นี้ครับ
สิบสี่นิ้วสอง
สิบสี่นิ้วกับสิบสี่นิ้วทีวี